สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องครอบครัวสุขสันต์เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม แล้วนะคะ ซึ่งสโคปในการสอนเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างดูนะคะ อย่างแรกเราจะเรียนเรื่องลักษณะของบ้านนะคะ คือเรื่องนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเรียนเรื่องอาชีพของคุณพ่อคุณแม่ การทำงานบ้านร่วมกันนะคะ สมาชิกภายในบ้าน และก็ชื่อสมาชิกในบ้านค่ะ อันดับแรกวันแรกที่เด็กๆจะต้องเรียนนะคะ ก็คือลักษณะของบ้านค่ะ บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยสอนด้วยนะคะว่า บ้านไม้ บ้านปูน เห็นไหมคะ ดูด้วยนะคะ อันนี้บ้านฟางหรือบ้านกระท่อม และก็ยังมีบ้านดินด้วยค่ะ แล้วคุณแม่ลองบอกน้องๆนะคะ ว่าเราอยู่บ้านอะไรกัน บ้านไม้บ้านปูน นอกจากนี้ยังแยกออกมาเป็นบ้านชั้นเดียวนี่นะคะ มีอยู่ชั้นเดียว บ้านสองชั้นนี่นะคะ มีชั้นบนชั้นล่าง ลูกๆจะได้รู้จักลักษณะรูปร่างของบ้านนะคะ ต่อไปเรื่องที่ลูกจะต้องเรียนก็คือ สมาชิกภายในบ้านค่ะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยบอกน้องๆด้วยนะคะว่าเนี่ยในบ้านเรามีกี่คน หรืออาจจะเอารูปภาพนะคะ มาดูแล้วลองถามเขาด้วยนะคะว่าคนนี้ชื่ออะไร ยกตัวอย่างนะคะ แต่ละบ้านก็จะมีรูปถ่ายใช่ไหมคะ เอามาถามลูกๆดูนะคะว่าเนี่ยคือสมาชิกในบ้านนะลูก มีใครบ้างลองถามเขาดูนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้จักว่าอันนี้คือสมาชิกในบ้านและแต่ละคนชื่ออะไร เมื่อเด็กๆเรียนรู้เรื่องนี้แล้ว เขาก็จะไปเรียนรู้เรื่องอาชีพค่ะ อาชีพของสมาชิกในบ้าน ว่าทำงานอะไรกันบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเอารูปมาให้ดูก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นแม่ครัวหรือเป็นเชฟทำอาหารนะคะ ส่วนคนนี้เป็นเกษตรกรค่ะ เพราะบางบ้านเลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์อยู่นะคะ ก็เป็นอาชีพเกษตรกร บอกลูกด้วยนะคะ หรือบางคนเป็นนายช่างทำอยู่ ที พี ไอ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางคนเป็นทหาร ก็บอกลูกได้นะคะ เนี่ยพ่อเป็นทหารนะลูก อ่า หรือจะเป็นอันนี้นะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้า คนขายของไงลูก อ่า แล้วก็อันนี้ค่ะ พยาบาลคุณหมอนะคะ สามารถสอนเสริมลูกได้นะคะ หาภาพมาก็ได้ค่ะ ในหนังสือพิมพ์หรือว่าในเน็ตก็ได้นะคะ และเรื่องต่อไปก็คือเรื่องสุดท้ายเลยคือการทำงานช่วยกันในบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนลูกได้แล้วนะคะ ตั้งแต่ สองถึงสาม ขวบ เป็นสอนอะไรที่ง่ายๆค่ะ เช่นให้เขาเข้ามาช่วยในครัว ให้เขามาช่วยกวาดบ้านถูบ้าน โดยคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นตัวอย่างให้ลูกนะคะ หรือนี่เห็นไหมคะ ช่วยปัดฝุ่นด้วยนะลูก ช่วยเก็บของเล่นด้วยนะ ช่วยแม่ถูบ้านหน่อยนะจ๊ะ อ่า หรือบางคนก็ช่วยล้างจาน ช่วยรดน้ำต้นไม้ งานเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนน้องนาย ช่วยคุณแม่ล้างจาน เขาอาจจะยังทำได้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเขาก็ยังช่วยนะคะ เป็นการปลูกฝังที่ดี แล้วแล้วเมื่อเขาช่วยทำแล้ว คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมชมเขาด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีใบงานตามเล่มที่ให้ไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูใบงานให้ลูกระบายสีด้วย แล้วสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรต่อไป เรามาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย